คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการ Giff me five ครับ กับผมการุณชังประยูรครับ และดร.นารี สุทธปรีดาครับ ดร.นารีครับ กลับมาพูดคุยกันต่อครับ ในช่วงที่ 2 ของรายการนั้นนะครับ
ค่ะ
จะคุยกับดร.นารีต่อในเรื่องของวิธีการนะครับในช่วงนี้ครับว่า เพราะว่าเห็นดร.บอกว่ามะนาวใช่ไหมครับหรือมะม่วงหรือลำไยเนี่ยครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ ใช่ถูกค่ะ
เพราะอย่างเช่นมะนาวเนี่ยบางช่วงก็แพงเหลือเกินนะครับ คราวนี้ถ้าวิธีการที่ทำให้มะนาวเขามีผลผลิตนอกฤดูเนี่ยครับเขาทำกันยังไงอะครับ
ได้ค่ะคือปกตินะคะฤดูมะนาวปกติเนี่ย
ครับ
เขาจะออกดอกประมาณมีนาเมษา
ครับ
แล้วก็จะไปให้ผลผลิตก็ประมาณสิงหากันยา
ครับ
ซึ่งเป็นฤดูฝนซึ่งมะนาวทั่วประเทศก็จะออกมาพร้อมๆกัน
ครับ
ราคาก็จะถูก
ครับ
ก็เมื่อจะทำให้ออกนอกฤดูปุ๊บเนี่ยส่วนการที่เขาจะเริ่มหยุด ก็จะเริ่มหยุดในเดือนกรกฎาสิงหานี่แหละ
ครับ
เพื่อที่จะให้มะนาวไปติดผลผลิตแก่พอจะเก็บได้มีนาเมษา
ครับ
กลายเป็นว่ามะนาวหนึ่งลูก5 บาท10 บาทในช่วงระยะนั้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการทำมะนาวนอกฤดูเนี่ยถึงนิยมทำกัน
ครับ
แต่ว่ามะนาวนอกฤดูเนี่ยเขาจะทำกันกับมะนาวสาว
ครับ
เข้าใจมะนาวสาวไหมคะ
มะนาวสาวคือมะนาวเด็ก
เออ <laughs> ใช่ถูกต้องค่ะคือมะนาวที่อายุประมาณปีถึง5
<laughs>
ปี
ครับ
อันเนี้ยจะบังคับได้ง่ายๆใช่อายุ
หมายถึงว่าต้นที่เขาเพิ่งปลูก เขาขึ้นมาประมาณ 1-5 ปี
5 1 ปีถึง5 ปีเนี่ยเรียกว่ามะนาวสาว
ครับ ครับ
นะอันเนี้ยจะบังคับโดยที่ว่าเราอาจจะไม่ถึงกับบังคับใช้สารเคมีก็ได้
ครับ
เราใช้วิธีการที่ว่าให้มะนาวอดน้ำ
อืม
คือถ้าเป็นมะนาวสวนคือ
ครับ
มะนาวสวนเนี่ยมะนาวที่ยกร่อง
ครับ
เราก็สูบน้ำออก
ครับ
แล้วก็ปล่อยให้ มะนาวอดน้ำ
ครับ
พอจนต้นสลด เราถึงจะฉีดปุ๋ยดึงดอก
ต้นสลดคือพอต้นมันเริ่มเหี่ยว
เริ่มเหี่ยวอ่ะเริ่มเหี่ยวต้นเริ่มใบเริ่มสลด
ครับ
แล้วก็จะเอาน้ำเข้าแล้วก็ฉีดปุ๋ยเพื่อที่จะดึงดอกออกมาได้อันนี้ก็คือการทำของมะนาวสาว
ครับ
หรือว่าบางทีถ้าเป็นมะนาวไร่
อืม ครับ
ไร่คือไม่ได้ยกร่องปลูกเป็นแปลงเป็นผืนไปเลยเนี่ยก็จะใช้สารเคมีบังคับ
ครับ ครับ อืม
สารพวกแพคโคบิวทาโซน
ครับ
เพื่อทำให้มัน น้ำที่ดูดขึ้นไปไม่ได้ไปสร้างฮอร์โมน
ครับ
มันก็เหมือนอดน้ำ
ครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพืชก็จะสลดแล้วก็ดึงดอกออกมาได้
ครับ
ก็จะทำกันในช่วงกรกฎา สิงหานี่แหละช่วงฝนนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ ไปติดดอกออกผลในช่วงที่เก็บผลผลิตเดือนมีนาเมษาค่ะ
อืม อย่างนี้ถ้าเป็นแบบยกร่องกับแบบไม่ยกร่องเนี่ยครับ ถ้าสมมติแนะนำว่า เอ๊ะ ถ้าอยากจะทำมะนาวให้มีผลผลิตนอกฤดูเนี่ยครับ แบบไหนจะดีกว่ากันครับ
อยู่ที่พื้นที่อะค่ะ อยู่ที่พื้นที่
อืม
บางแห่งก็ถนัดที่จะทำเป็นไร่
ครับ
บางแห่งก็ถนัดยกร่อง
จริงๆแล้วที่ทำต่างกันเพราะว่าอยู่ที่พื้นที่แต่ละภูมิภาคใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ไม่ใช่อยู่ที่ว่าผลผลิตจะต่างกันอะไรยังไงใช่ไหมครับ
ไม่อะค่ะมันอยู่ที่ว่าความถนัด
อืม
ของพื้นที่นั้นถนัดทำแบบนี้
ครับ
ถนัดทำแบบนี้อะไรประมาณนี้
ครับอ๋อนั่นเป็นมะนาวครับคราวนี้ผลผลิตที่
ค่ะ แต่ถ้า เป็นมะนาวอายุเยอะแล้วจะทำยากค่ะ
ครับ มะนาวเยอะคือตั้งแต่5ปีขึ้นไป
ใช่เขาจะเป็นมะนาวปีไปละอันนั้นก็เป็นมะนาวปีไป
ครับ อย่างงี้ต้นมะนาวที่เป็นต้นเนี่ยนะครับสมมุติว่าพอมันเลย5ปีไปแล้วเนี่ยพอทำยากปั๊บเนี่ยเราจะต้องมีการทำลายเขาทิ้งแล้วปลูกเขาใหม่ไหมครับ
บางทีก็ตัดแต่งกิ่งนะตัดแต่งกิ่งใหม่บางทีก็ปล่อยเป็นมะนาวปีไปหรือบางทีก็จะรื้อแล้วก็ทำใหม่หรือไม่ก็ปลูกแซมก่อนแล้วค่อยต้นโตขึ้นมาแล้วค่อยรื้อต้นเก่าอะไรประมาณนี้
ครับ ส่วนใหญ่เขาเวลาเขารื้อเขาจะใช้เวลาประมาณเท่าไรครับ
มันอยู่ที่ว่าเราปลูกสลับเข้ามาได้เร็วไหม
อืม
หรือบางทีก็ปล่อยเป็นมะนาวปีไปเลยอะไรเงี้ยค่ะแบ่งส่วนเป็นมะนาวปีไปเพราะมะนาวปีก็ยังขายได้ประมาณนี้
อื ม ครับ ครับอย่างงี้ผลผลิตที่ได้ออกมาต้องบอกว่าถ้าเป็นในช่วงฤดูเขาเนี่ยลูกหนึ่งก็จะอาจจะไม่ถึงบาท
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
บางที10 กิโล ไม่กี่บาทที่ตามข้างทางจากเพชรบุรีมาเราจะเห็นว่ามันมีขายเป็นถุงใหญ่ๆไม่กี่บาทอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ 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 แต่พอถ้าไม่ใช่ฤดูเขาปั๊บเนี่ยลูกหนึ่งอาจจะถึง10 บาทก็ได้แบบนั้นนั่นนะครับจริงๆแล้วข้อควรระวังในการที่เราจะปลูกมะนาวเนี่ยครับ
ใช่ใช่ จะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นนอกฤดูนะคะ
หรือ ครับ ครับ
สิ่งที่เราจะต้องทำคือต้องดูแลเขา
อืม
คือไม่ใช่เอาแต่ใจเรา
ครับ
เอาใจต้นไม้ด้วยหมายความว่าต้องบำรุงเขาต้องดูแลเขาให้เขามีการเจริญเติบโต
ครับ ครับ
ในทางแตกกิ่งก้านใบบ้าง
ครับ
แล้วก็ให้เขาออกผลผลิตให้เราตามฤดูกาลหรือนอกฤดูกาลก็แล้วแต่สิ่งสำคัญก็ต้องดูแลเขาว่าบำร
ครับ คุรับ
งต้นอย่าให้โทรมค่ะ
คือก็ต้องเข้าใจเขาด้วย
ใช่
ครับคราวนี้ถ้ามาพูดถึงมะนาวแล้วเนี่ยย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องของมะม่วง กลับมาดูเรื่องมะม่วงนิดหนึ่งอะครับก็บอกว่าพันธุ์ที่ดรบอกว่าที่นิยมมากที่สุดคือน้ำดอกไม้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะขายได้ราคาเนี่ยคราวนี้ถ้าเราจะ
ใช่
อยากได้ผลผลิตของมะม่วงเนี่ยครับที่อยู่นอกฤดูกาลเนี่ยครับวิธีการที่เหมือนกับปลูกมะนาวเนี่ยมันต่างหรือมันเหมือนกันยังไหมครับ
มะม่วงนี่จะใช้ต้องใช้สารบังคับ
ครับ
นะคะถ้าจะให้ออกนอกฤดูจริงๆไม่ใช่ว่าแค่ออกก่อน
ครับ
ฤดูกาลสัก2-3 อาทิตย์นี่
ครับ
จะต้องใช้สารเคมีบังคับนะคะ
ครับ
ต้องมะม่วงฤดูปกติเนี่ยเขาจะออกดอกประมาณเดือนธันวา
ครับ
มกราก็แล้วแต่ว่าอากาศคือให้อากาศเย็นลงนิดนึงแล้วก็ดินเป็นอยู่ในสภาวะที่แห้ง
ครับ ครับ
ไม่ใช่ช่วงฝนพฤศจิกาธันวาเนี่ยแล้งละนะช่วงนั้นมะม่วงก็จะแทงดอกประมาณปลายธันวาต้นมกราอะไรประมาณนี้มา
ครับ อืม ครับ
แต่นี่คือฤดูปกติแต่ถ้าฤดูนอกฤดูปกติก็ต้องหมายความว่า
ครับ
ถ้าฤดูปกติเนี่ยมันจะไปให้ผลผลิตมะม่วงประมาณ
ครับ
4-5 เดือน
ครับ
ที่จะได้ผลผลิตมา
ครับ
ถ้าฤดูนอกปกติก็คือราดยังไงก็ได้ถ้าเราต้องการให้เขาออกผลผลิตในฤดูที่เราต้องการเราก็กะวันว่าจากที่ติดดอกออกผลไปแล้วอีก4
ครับ ครับ
เดือน5 เดือนเนี่ยมันจะไปถึงช่วงไหนแล้วตรงนั้นเรามีตลาดแล้วหรือยังเราก็ส่งออกแบบนั้นค่ะ
อืม ครับ ครับอย่างงี้คือนอกจากนั้นเนี่ยนะครับมันมีข้อควรระวังไหมครับในการที่เราจะปลูกมะม่วงในช่วงนอกฤดูกาล
ทุกอย่างก็อย่างที่พูดทุกพืชเหมือนกันต้องดูแลเขา
อืม
บำรุงให้ระยะพักบ้างให้เขามีการเจริญเติบโตทางลำต้นทางแตกกิ่งก้านใบสร้างใบใหม่ขึ้นมาเพื่อในการเจริญเติบโตและปรุงอาหารได้มากขึ้น
อืมครับคราวนี้มันก็จะมีอย่างเช่นลำไยอย่างเงี้ยครับดรครับลำไยเนี่ยเวลาที่เราปลูกเนี่ยครับมันจะคล้ายมะนาวเพราะผมมองว่าข้างในมันก็เป็นเหมือนเป็นน้ำๆเหมือนกับมะนาวเหมือนกัน
ลำไยจะเป็นอะไรที่ ไม่เหมือนมะนาวอ่ะลำไย
ครับ
จะดูได้ทั้งเลยว่าต้นสาวต้นแก่
ครับ
แต่หมายความว่าการที่จะปลูกเนี่ย ก็จะต้องดูว่าถ้าฤดูปกติ
ครับ
เราจะได้ จะออกดอกมกราคือเจออากาศเย็นเหมือนกันออกดอกมกรากุมภา
อืม ครับ ครับ
แล้วก็จะได้กินผลผลิตจะออกสู่ท้องตลาดประมาณกรกฎาสิงหา
ครับ อืม
นี่ลำไยจะออกมาเพียบเลย
ครับ
แต่ว่าถ้าต้องการให้ถ้ามันออกมาช่วงนั้นอะราคามันก็จะถูก
ครับ
ก็จะมีการปลูกเพื่อที่บังคับให้ออกนอกฤดู
ครับ
พูดอย่างง่ายๆตอนนี้สอยดาว
อา
ปลูกลำไยได้นะ
ครับ
ปลูกลำไยได้เขาก็จะเริ่มบังคับกันตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วเดือนนี้บางส่วนก็ยังบังคับอยู่
อืม ครับ
เพื่อที่ให้อีก5 เดือนผลผลิตจะออก แต่มันไม่ใช่กรกฎาสิงหาละมันจะเลยออกไปนี่ค่ะคือต้องการให้ผลผลิตได้เมื่อไหร่
ครับ
เราก็จะนับวันของมันออกไปแล้วดูว่าพืชอันนั้นสามารถบังคับได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ครับอันนั้นก็น่าสนใจทีเดียวครับนอกจากนี้เนี่ยครับดรครับดรอยากจะฝากอะไรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะปลูกพืชนอกฤดูเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นข้อควรระวังก็ดีหรือว่าข้อดีก็ดีอย่างเงี้ยเนี่ยครับกับคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังชมเราอยู่เนี่ยครับ
คือข้อดีของการปลูกพืชนอกฤดูได้ผลผลิตนอกฤดู
ครับ
คือจะได้ราคา
อืม
แต่ข้อควรระวังก็คืออย่างที่พูดตั้งแต่ต้นรายการมาเลยว่าดูแลเขาด้วย
ครับ
ดูแลต้นไม้ด้วยอย่าให้เขาอย่าปล่อยให้เขาโทรม
อืม
ต้องดูแลในช่วงที่เขาต้องตัดแต่งกิ่ง
อืม
ให้เขาแตกใบใหม่
ครับ
ให้บำรุงดูแลให้อุดมสมบูรณ์ให้ต้นสมบูรณ์แล้วถึงจะบังคับให้เขาออกได้
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าถึงไม่ได้ดูแลอะไรเลยถึงเวลาอยากให้มันมีดอกก็จะบังคับเขาเลยอย่างนั้นต้นจะโทรมเร็วแล้วก็จะเกิดความเสียหายได้นะคะ
คือก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งอยู่ตลอด
ตัดแต่งกิ่งอยู่ค่ะ
ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้เขาได้มีการขยาย
คือตัดแต่งกิ่งมัน
กิ่งก้านใช่ไหมครับ
มีหลายแง่ตัดแต่งกิ่งในแง่ที่ว่าเอากิ่งที่แก่แล้วโทรมออกไป
ครับ
บางคนเขาเรียกว่าทำสาว
อา
ทำสาวหมายความว่าเอาส่วนที่แก่ทั้งหลายแหล่ออกให้หมด
เอาออก
แล้วก็ให้มันแตกใบใหม่กิ่งก้านใหม่อันนี้ก็คือทำสาว
ครับ
เพื่อที่ให้เขาเจริญเติบโตแข็งแรงขึ้นมาแล้วก็ค่อยมาบังคับกันใหม่
ครับอ๋อนั่นก็เป็นวิธีการดูแลนะครับที่สำคัญที่สุดคือต้องดูแลเขาให้ดีด้วยอย่าไปบังคับให้มีผลอย่างเดียว
ใช่ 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 อย่าเอาแต่เราอย่างเดียว
อืม
นึกถึงว่าเราต้องดูแลต้นไม้ไปด้วยนะคะ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย Giffarine เมกะซิงค์ส่งเสริมการแตกยอดของพืชครับเดี๋ยวสักครู่ครับเรายังกลับมาพูดคุยกันในเรื่องของคำถามและคำตอบดีๆครับสักครู่เดียวครับ